SailorB。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์แฟนตาซี musical อย่างเรื่อง Matilda the Musical จะเป็นอย่างไรเมื่อเด็กสาวอัจฉริยะผู้อาภัพจำเป็นจะต้องเข้าเรียนในโรงเรียนสุดเหี้ยมโหด จากความต้องการของพ่อแม่ที่คิดว่าเธอคือตัวปัญหาของพวกเขา แต่แล้วพรสวรรค์บางอย่างที่เธอใช้ออกมา มันกลับเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย สนับสนุนโดย
เรารักเต่าทองปลาหมึกเต่าทองรสชาติดีดี
รักปลาหมึกแท้ๆรักเต่าทอง
เปิดเรื่องมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง จะทำให้เราได้เห็นความชื่นมื่นของเหล่าพ่อแม่มากมาย ที่ต่างก็พากันตื่นเต้น วางแผนให้ลูกน้อยของพวกเขาที่เพิ่งคลอดออกมา ได้รับความรักความอบอุ่นมากที่สุดเท่าที่พวกเขาจะให้ได้ ยกเว้นคุณนายเวิร์มวูดที่มาโรงพยาบาลทั้งๆที่ไม่รู้ว่าตัวเองตั้งท้องใกล้คลอดเต็มทน เธอไม่เคยคิดอยากจะมีลูกเป็นของตัวเอง รวมไปถึงสามีมิสเตอร์วูมวูดที่แม้แต่ตอนลูกสาวคลอดออกมา เขาก็ยังคงคิดว่าลูกเป็นเด็กผู้ชายเก้าปีผ่านไปไวเหมือนโกหก สาวน้อยมาทิลดาเติบโตเป็นเด็กช่างฝัน เธอชอบฝังตัวอยู่ในห้องสมุดเคลื่อนที่ของคุณเฟล บรรณารักษ์ผู้แสนดี ที่เป็นนักเขียนเกี่ยวกับหนังสือนิทานเด็ก มาทิลดาไม่เคยได้ไปโรงเรียนเหมือนเด็กคนอื่นทั่วไป จากการที่พ่อแม่จอมละหลวม ไม่คิดจะใส่ใจเรื่องนี้มาก่อน จนกระทั่งวันหนึ่ง ผู้ตรวจการโรงเรียนได้มาตรวจสอบความเป็นอยู่ของมาทิลดา ซึ่งพวกเขาก็ถูกพ่อกับแม่แต่งเรื่องบอกไปว่า ลูกสาวได้เรียนแบบโฮมสคูลด้วยเหตุผลที่พ่อต้องขยายธุรกิจเต็นท์รถมือสอง ส่วนแม่ก็ต้องทำงานอยู่ที่บ้านเป็นประจำ และระหว่างที่กำลังต้องตอบคำถามมากมาย ครูฮันนี่ที่มากับผู้ตรวจการโรงเรียน ก็ได้ใช้จังหวะหนึ่งแอบเข้ามาหามาทิลดา ด้วยความเป็นห่วงถึงการเล่าเรียนที่เด็กคนหนึ่งควรจะได้รับ มาทิลดาดูจะสนใจคำว่าโรงเรียนอยู่ไม่น้อย แต่ด้วยความกังวลบางอย่าง มันก็ทำให้เธอตอบคำถามได้ไม่มากเท่าไหร่นักไม่นานพ่อกับแม่ก็ตัดสินใจที่จะต้องทำตามกฎหมาย เพื่อไม่ให้ตัวเองถูกปรับเงิน โดยการส่งลูกสาวไปโรงเรียนครันเชมฮอลโรงเรียนดัดนิสัยเพียงแห่งเดียวของเมือง ที่ขึ้นชื่อว่ามีครูใหญ่ขาโหด อย่างครูทรันชบู อดีตแชมป์นักกีฬาทุ่มน้ำหนักสุดเหี้ยม ที่พ่อเองก็ได้ให้ข้อมูลกับครู ว่ามาทิดาลูกสาวของเขาเป็นจอมแสบชอบก่อเรื่อง ไว้ให้ได้จับตาดูเป็นพิเศษอีกด้วย สาวน้อยที่ได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกโกรธเคืองเป็นอย่างมาก เธอไม่เข้าใจถึงสิ่งที่พ่อพยายามปรักปรำและด้วยความคับแค้นที่มีอยู่ภายในใจมากมาย เด็กสาวจึงได้ก่อขบฏแก้เผ็ดพ่อจอมบงการ โดยการแอบเข้าไปผสมน้ำยาปลูกผมกับสารเคมีบางอย่าง จนทำให้ผมของเขากลายเป็นสีเขียว ท่ามกลางความกระวนกระวายของผู้เป็นพ่อ ที่ไม่รู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับตัวเองไปได้อย่างไรเช้าวันถัดมา มาทิลดาเร่งออกจากบ้านด้วยความตื่นเต้น ทุกอย่างล้วนเป็นการผจญภัยครั้งใหม่สำหรับเด็กสาวที่ไม่เคยสัมผัสโรงเรียนมาก่อน แต่เมื่อมาถึงรั้วโรงเรียนก็ยังไม่เปิด เพราะเธอดันมาเช้าเกินไป ขณะเดียวกันคุณเฟลก็ได้ขับรถห้องสมุดของเธอผ่านเข้ามาพอดี มาทิลดาจึงได้คั่นเวลาตัดสินใจเล่านิทานเรื่องใหม่ที่มีอยู่ในหัวของตัวเองโดยที่เรื่องราวก็กล่าวถึงคู่รักนักกายกรรมสองคนฝ่ายชายเป็นนักหลบหนีที่สามารถหนีจากกุญแจทุกชนิดที่มีบนโลกใบนี้ได้ส่วนฝ่ายหญิงคือนักกายกรรมที่เก่งกาจจนดูเหมือนการแสดงของเธอบินได้ในอากาศพวกเขาต่างมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งแต่ถึงแม้จะมีทุกอย่างสมดังใจทั้งสองก็ยังไม่สามารถมีทายาทตัวน้อยที่จะมาเติมเต็มทุกอย่างได้เสียทีความโศกเศร้าเริ่มทวีคูณอยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่ว่างเปล่าจนทำให้พวกเขาตัดสินใจที่จะทำการแสดงโชว์ที่อันตรายที่สุดในโลกเพื่อทดแทนสิ่งที่ขาดหายไปให้กับตัวเองก่อนที่เรื่องทุกอย่างจะตัดจบเพียงเท่านี้เพราะมาทิลดาก็ยังคิดไม่ออกเกี่ยวกับตอนต่อไปด้วยเช่นกันคุณเฟลมองหน้าเด็กสาวตัวน้อยด้วยความเสียดายและไม่นานประตูโรงเรียนก็เปิดต้อนรับเด็กทุกคนมาทิลดาได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ที่ก็เพิ่งย้ายมากลางเทอมด้วยเช่นกันทั้งสองพูดคุยกันเล็กน้อยก่อนที่จะถูกดักทางโดยกลุ่มของรุ่นพี่ที่ได้เข้ามาบอกกฎของโรงเรียนอธิบายความน่ากลัวของครูใหญ่ที่ก็เปรียบเสมือนจอมปีศาจคอยกำหนดชะตาของเด็กทุกคนหากใครล้ำเส้นหรือละเมิดกฎเข้าไปก็อาจจะไม่เหลือชิ้นดีเป็นแน่ไม่นานเด็กใหม่ทั้งสองก็สามารถย้ายตัวเองเข้ามาอยู่ในห้องโฮมรูมได้สำเร็จมาทิลดาได้พบเจอกับครูฮันนี่ผู้แสนใจดีและมีเมตตาอีกครั้งซึ่งขณะเดียวกันกระดานของห้องเรียนก็เต็มไปด้วยสูตรคณิตศาสตร์แก้สมการมากมายเนื่องจากห้องเรียนนี้ก็ถูกใช้เป็นที่เรียนสำหรับผู้ใหญ่ครูจึงได้ขอให้มาทิลดาเป็นตัวแทนช่วยจัดการกับกระดานเพื่อที่จะได้เริ่มต้นการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นประถมด้วยกันใหม่แต่เด็กสาวที่เข้าใจผิดก็ดันเดินเข้าไปแก้สมการทุกอย่างบนกระดานจนทุกคนต่างก็ทึ่งในความอัจฉริยะของเธอเป็นอย่างมากโดยเฉพาะกับครูฮันนี่ที่ก็ได้เข้ามาถามว่าสิ่งเหล่านี้เด็กสาวเรียนมาจากที่ไหนมาทิลดาตอบด้วยความเรียบเฉยว่าเธอเป็นคนชอบอ่านหนังสือวันละหลายๆกองและคณิตศาสตร์ก็เป็นเพียงแค่ทางผ่านไปยังวรรณกรรมที่เธอก็ดูจะสนใจมันเป็นพิเศษครูฮันนี่ที่ได้รับรู้เช่นนั้นจึงไม่รอช้าที่จะนำเรื่องนี้ไปรายงานให้กับครูใหญ่ถึงความอัจฉริยะของมาทิลดาเวิร์มวูดที่ก็ควรจะถูกเลื่อนชั้นไปเรียนกับรุ่นพี่เสียมากกว่าแต่เมื่อครูใหญ่ได้ยินคำว่าเวิร์มวูดเธอก็ตอบด้วยท่าทางเย่อหยิ่งแล้วบอกว่าที่บ้านของมาทิลดาเด็กกำชับว่าเด็กคนนี้เป็นจอมแสบตัวปัญหาที่ครูใหญ่เองก็ไม่เชื่อว่าจะเก่งกาจมากมายตามที่ครูฮันนี่ได้บอกเอาไว้อีกด้วย ในเย็นของวันนั้นมาทิลดากลับมาที่บ้านท่ามกลางเสียงทักทายอย่างไม่ใส่ใจของผู้เป็นพ่อที่ก็ยังทักเธอเป็นหนุ่มน้อยเพราะจำไม่ได้ว่าตัวเองมีลูกสาวเหมือนอย่างเช่นเคยส่วนแม่ก็แทบจะไม่สนใจราวกับว่ามาทิลดาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวขณะเดียวกันพ่อก็ได้เล่าบอกว่าเขาเพิ่งหลอกขายรถมือสองย้อมแมวให้กับลูกค้าที่โง่เขลามาได้คนหนึ่งอย่างภาคภูมิใจมาทิลดาที่ได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อยพร้อมบอกกับพ่อว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดและมันก็เป็นคำพูดที่ทำให้พ่อเกิดอารมณ์ฉุนขาดขึ้นมาทันทีเขาไม่รอช้าที่จะคว้าหนังสือในมือของเด็กสาวหวังจะฉีกมันให้ขาดเป็นเสี่ยงๆแต่หนังสือที่หนาจนเกินไปก็ทำให้เขาไม่สามารถใช้แรงฉีกมันได้ในทีเดียวก่อนจะหันมาดึงหน้ากลางของมันออกมาแทนเพื่อระบายความโกรธเคืองในครั้งนี้ เด็กสาวเก็บซากกระดาษที่ขาดด้วยความร้อนรน เธอไม่รอช้าที่จะเร่งนำมันไปซ่อมติดกาวให้กลับคืนสภาพเดิมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ความขบถในใจเล็กๆทำให้มาทิลดาเริ่มคิดแผนการบางอย่างในเช้าของวันถัดมา เธอแอบนำกาวเหนียวพิเศษบีบใส่ลงในหมวกใบโปรดของพ่อก่อนที่เขาจะได้ออกไปทำงานและสวมมันเข้าไปอย่างไม่ได้ใส่ใจอะไร ขณะที่กำลังคุยกับเพื่อนๆก่อนเข้าเรียนทุกคนต่างก็พูดถึงเรื่องเล่าของครูใหญ่ทันบูกับข่าวลือที่ว่าเธอเคยลงโทษเด็กคนหนึ่งโดยการเหวี่ยงลอยไปไกลแบบตัวเที่ยวเดียวแถมยังมีตู้ขังยืนที่เป็นตู้ไว้สำหรับลงโทษเด็กอย่างที่ทุกคนก็ต่างหวาดกลัวเพราะความแหลมคมของสิ่งที่อยู่ด้านในนั้นมันเป็นเรื่องราวที่มาทิลดาก็แทบจะไม่เชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นเรื่องจริงเพราะเธอไม่คิดว่าจะมีครูคนไหนกล้าทำเรื่องเลวร้ายแบบนั้นกับเด็กนักเรียนได้แน่นอนจังหวะเดียวกันเพื่อนนักเรียนคนหนึ่งก็ได้วิ่งออกมาจากอาคารเรียนพร้อมตะโกนขอความช่วยเหลือจากการที่เขาได้รู้มาว่ามีใครคนหนึ่งทำน้ำเชื่อมหกใส่เก้าอี้ของครูใหญ่แถมในตอนนี้เขาก็ดันถูกกล่าวโทษว่าเป็นคนทำไม่มีเด็กคนไหนกล้ายื่นมือเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้จนกระทั่งเสียงเรียกเข้าแถวดังขึ้นท่ามกลางความชุลมุนมากมายมาทิลดาตัดสินใจขอให้เพื่อนทุกคนถอดเสื้อนอกออกมากองทัพเพื่อนนักเรียนชายคนนั้นก่อนที่ครูใหญ่จะเข้ามาเค้นถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเด็กสาวไม่รอช้าที่จะใช้กลอุบายยอมเป็นคนเข้าไปบอกว่าเพื่อนคนนั้นป่วยเป็นโรคนอนลืมซึ่งเขาก็นอนอยู่ในกองเสื้อมานานแล้วกว่าครึ่งชั่วโมงโดยที่มันก็เป็นเวลาก่อนที่จะเกิดเรื่องทั้งหมดและเมื่อไม่สามารถหาที่ระบายเพื่อเอาผิดกับใครได้ครูใหญ่ทันบูก็ได้เปลี่ยนประเด็นพุ่งไปหาเพื่อนเด็กสาวผมเปียคนหนึ่งกล่าวเอาผิดถึงการละเมิดกฎที่เธอเองไม่ชอบคนถักผมเปียมาโรงเรียนกระเด็นออกนอกรั้วโรงเรียนไปด้วยความสะใจพร้อมด้วยคำประกาศบอกกับมาทิลดาเวิร์มวูดว่าเธอจะไม่สามารถเอาชนะครูได้แน่นอนซึ่งนับว่ายังเป็นโชคดีที่เด็กสาวคนนั้นไม่ได้เป็นอะไรมากและรอดปลอดภัยมาได้อย่างเฉียดฉิวในเย็นของวันเดียวกันมาทิลดาได้นำไอเดียตอนต่อไปของนิทานในหัวมาเล่าให้กับคุณเฟลได้ฟังอีกครั้งซึ่งหลังจากการประกาศโชว์ที่น่ากลัวที่สุดในโลกได้แพร่หลายออกไปเหล่าผู้ชมจากทั่วสารทิศก็ต่างแห่แหนกันเข้ามาอย่างคณะละครสัตว์อันโด่งดังของสองสามีภรรยาทุกอย่างถูกเตรียมการไว้หมดแล้วและขณะที่ชายผู้หลบหนีกำลังได้เข้ามาเกริ่นนำการแสดงของเขาต่อหน้าคนดูมหาศาลจู่ๆสาวนักกายกรรมก็ได้เข้ามาแจ้งบอกว่าในตอนนี้เธอได้ตั้งท้องลูกคนแรกได้สำเร็จแล้วทุกอย่างหยุดเงียบสงัดไปชั่วครู่ก่อนที่ฝูงชนจะเริ่มตะโกนแสดงความยินดีกับพวกเขากันยกใหญ่จนลืมเรื่องการโชว์ไปเสียสนิทแต่แล้วพี่สาวบุญธรรมของนักกายกรรมก็ได้พูดแสดงสิทธิ์หลักฐานสัญญาต่างๆที่เธอจำเป็นจะต้องได้รับจากโชว์ในครั้งนี้เพราะไม่เช่นนั้นทั้งสองจะถูกฟ้องให้ติดคุกไปอย่างแน่นอนก่อนที่เรื่องราวจะถูกตัดจบอีกครั้งจากการที่มาทิลดายังคิดฉากต่อไปไม่ออกอีกเช่นเคยเด็กสาวเร่งกลับมาที่บ้านและได้เห็นว่าแม่กำลังพยายามเอาหมวกที่ติดอยู่บนหัวของพ่อออกกันอย่างชุลมุนในขณะที่มาทิลดาก็เฝ้าวาดรูปตัวละครครอบครัวนักกายกรรมภายในจินตนาการที่มีพ่อแม่ลูกอยู่กันอย่างมีความสุขแต่เมื่อได้เหลือบไปเห็นสภาพพ่อแม่ของตัวเองเธอก็อดไม่ได้ที่จะทำลายรูปวาดนั่นทิ้งจากความเจ็บปวดภายในจิตใจที่ตัวเองไม่เคยได้รับความอบอุ่นมาก่อนนั่นเอง วันถัดมาในช่วงพักกลางวัน ครูฮันนี่ได้พยายามเข้ามาบอกถึงความสามารถพิเศษอันน่าทึ่งของมาทิลดา ที่เธอก็ได้เสนอจะนำหนังสือเรื่องใหม่ๆมาให้ เพื่อหวังจะช่วยผลักดันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เด็กสาวตอบรับด้วยความดีใจเป็นอย่างมาก จังหวะเดียวกันครูใหญ่ก็ได้เข้ามาขัดทุกอย่างเอาไว้ เพราะดันมีใครสักคนได้แอบขโมยกินเค้กช็อกโกแลตของเธอไปชิ้นหนึ่ง ระหว่างที่กำลังเค้นหาตัวคนผิดกันอย่างเคร่งเครียด จู่ๆบรูซเด็กชายตุ้ยนุ้ยเพื่อนร่วมชั้นของมาทิลดา ก็ได้เผลอเลอออกมาจนกลิ่นช็อกโกแลตได้ลอยไปเตะจมูกของครูใหญ่เข้าอย่างจัง และมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขาถูกลงโทษในทันที โดยการบังคับให้กินเค้กช็อกโกแลตชิ้นใหญ่ให้หมดภายในช่วงพักเที่ยง ซึ่งในตอนแรกก็เหมือนว่าบรูซจะทำไม่ได้ มาทิลดาจึงได้เป็นแกนนำระดมเหล่าเพื่อนๆ ให้ส่งเสียงเชียร์เอาใจช่วยกันยกใหญ่ จนเขาสามารถกินเค้กชิ้นนั้นได้หมดทันเวลาพอดี แต่แล้วครูใหญ่จอมเผด็จการที่เห็นว่าตัวเองกำลังจะพ่ายแพ้ ก็ได้กลับคำบอกถึงบทลงโทษที่สองทำให้มาทิลดาได้ลุกขึ้นมาต่อต้านถึงการกระทำที่ไม่เป็นคำพูดของครูใหญ่ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร พลังของเด็กสาวแค่เพียงคนเดียว ก็ไม่สามารถสู้กับอำนาจมืดนี้ได้สำเร็จทำให้สุดท้ายบรูซก็ถูกส่งตัวไปยังตู้ขังยืน สิ่งประดิษฐ์สุดชั่วร้ายของครูใหญ่ไปในที่สุดหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ มาทิลดาได้นำเรื่องที่อัดอั้นมาแต่งตอนต่อไปของนิทานเล่าบอกให้กับคุณเฟลได้ฟังอีกครั้ง โดยเรื่องราวหลังจากที่พี่สาวบุญธรรมจะทำการฟ้องนักกายกรรมทั้งสอง พวกเขาก็ได้ตัดสินใจจะแสดงโชว์ผาดโผนที่อันตรายที่สุดในโลก ตามแผนการที่เคยวางไว้มาตั้งแต่แรก ท่ามกลางความกังวลใจของนักหลบหนีที่ก็ไม่อยากทำเรื่องนี้แล้วด้วยเช่นกัน แต่แล้วทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้สวย จนกระทั่งตอนจบของโชว์ สาวนักกายกรรมก็ดันพลาดท่าตกลงไปอย่างเบื้องล่างที่อันตรายที่สุด แต่ก็ยังมีปาฏิหาริย์ที่เธอสามารถตั้งท้องต่อไปได้ จนคลอดลูกคนแรกได้สำเร็จ ไม่นานก็ถึงวันที่ต้องบอกลา คำสั่งเสียสุดท้ายจากหญิงอันเป็นที่รักต่อชายนักหลบหนี คือการขอให้เขาดูแลลูกของเราให้ดี ชายผู้เคว้งคว้างต้องกลับมาดูแลลูกเพียงลำพัง โดยที่เขาก็ไม่เคยเอะใจกล่าวโทษพี่สาวใจร้ายเลยแม้แต่น้อย แถมมีหนำซ้ำยังให้เธอมาเป็นส่วนหนึ่งภายในบ้าน เพื่ออยู่ดูแลลูกสาวตัวน้อย ระหว่างที่เขาต้องออกไปทำงานข้างนอกทำให้เด็กสาวต้องเผชิญอยู่กับป้าเพียงลำพัง และพบกับความน่ากลัวที่สุดเท่าที่จะจินตนาการถึง ทุกอย่างล้วนเป็นความลับ ก่อนที่เรื่องจะถูกตัดจบอีกครั้ง ในเย็นของวันนั้นมาทิลดาเร่งกลับมาที่บ้าน เธอได้เห็นว่าพ่อกับแม่กำลังร่วมฉลองเงินก้อนใหญ่ จากการที่พ่อได้หลอกขายรถมือสองย้อมแมว ให้กับกลุ่มลูกค้ารายเก่า ที่ได้ชักชวนเพื่อนของเขาให้มาช่วยอุดหนุน ทำให้เด็กสาวรู้สึกไม่พอใจ กับการที่ทั้งสองไม่เคยเห็นความผิดของตัวเองเลยสักครั้ง พ่อที่โกรธเคืองจึงไม่รอช้า ที่จะเหวี่ยงลูกสาวไปขังไว้ที่ห้องใต้หลังคาเด็กสาวนอนนิ่งหยุดชะงักด้วยความเคยชิน แต่แล้วเธอก็ได้ใช้ความอัดอั้นทั้งหมด นึกตอนต่อไปของนิทานขึ้นมาได้ ว่าลูกสาวของนักหลบหนีไม่เคยพูดถึงป้าเลี้ยงใจร้ายเลยสักคำเพราะเธอไม่อยากทำให้พ่อต้องเป็นกังวลและเจ็บปวดใจไปมากกว่าเดิมซึ่งมันก็ทำให้ป้าที่ได้ใจร้ายกาจหนักขึ้นไปอีกก่อนจะล็อกประตูและจากไปอย่างไม่ใยดีแต่แล้ววันนี้นักหลบหนีดันกลับบ้านเร็วกว่าปกติเขาได้รับรู้เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับลูกสาวของตัวเองชายที่รู้สึกผิดเป็นที่สุดสัญญาจะชดเชยช่วงเวลาที่เขาได้พลาดไปเพื่ออยู่ดูแลลูกสาวให้เธอต้องไร้กังวลแต่ความคับแค้นเกลี้ยกล่อมที่ระอุอยู่ภายในใจมันก็ทำให้นักหลบหนีไม่สามารถห้ามความรู้สึกของตัวเองได้เขาออกตามล่าพี่สาวใจร้ายไปในคืนนั้นและไม่เคยได้กลับมาที่บ้านอีกเลยความคิดของมาทิลดาจบลงเธอได้ระบายสิ่งที่คับแค้นทุกอย่างลงไปในจินตนาการของตัวเองแต่เมื่อได้กลับมามีสติอีกครั้งเด็กสาวก็ได้สังเกตเห็นถังขยะเหล็กที่บิดเบี้ยวกองอยู่ที่ปลายเท้าด้วยความรู้สึกหวาดกลัวและสงสัยกับเรื่องนี้อยู่ไม่น้อย วันถัดมามาทิลดาต้องมาโรงเรียนด้วยความประหลาดใจเพราะมีเด็กนักเรียนบางกลุ่มกำลังให้การสนับสนุนเธอแบบลับๆจากการที่มาทิลดาได้ต่อกรกับครูใหญ่แสนชั่วร้ายเมื่อคราวก่อนแต่แล้วเสียงกระซิบที่ดังเกินไปก็หนีไม่พ้นหูของครูใหญ่ที่ได้แอบฟังผ่านกล้องวงจรปิดที่มันก็ติดไปทั่วทุกซอกทุกมุมของโรงเรียนจากนั้นครูใหญ่แสนเหี้ยมโหดก็ไม่รอช้าเข้ามาสั่งให้เด็กห้องของครูฮันนี่ออกไปเรียนวิชาพละสุดหฤโหดกับเธอท่ามกลางสายฝนอันหนาวเหน็บที่เธอก็ฝึกเด็กประถมราวกับเป็นทหารซึ่งเพื่อนคนหนึ่งที่ทนไม่ไหวอีกต่อไปก็ได้แอบนำกิ้งก่าสัตว์เลี้ยงของตัวเองใส่ลงไปในแก้วน้ำของครูใหญ่จนทำให้ครูที่เคร่งขรึมถึงกับต้องกรี๊ดแตกออกมากันเลยทีเดียวมาทิลดาที่ทนเห็นไม่ได้จึงได้ลุกขึ้นมาต่อต้านด้วยความกล้าหาญแต่มันกลับยิ่งเพิ่มไฟแค้นทำให้ครูใหญ่หันมาเพ่งเล็งที่เธอแทนเด็กสาวจึงได้ใช้จังหวะหนึ่งรวบรวมสมาธิทั้งหมดควบคุมไปยังแก้วน้ำโลหะส่งพลังจิตเหวี่ยงใส่หัวของครูปีศาจเข้าอย่างจังและแล้วกิ้งก่าที่อยู่ด้านในก็หลุดเข้าไปในเสื้อผ้าของครูใหญ่ทำให้เธอต้องวิ่งราบกลับไปเพื่อเอามันออกในทันทีซึ่งครูฮันนี่ก็ได้ใช้โอกาสนี้เร่งวิ่งเข้ามาขอให้นักเรียนของเธอกลับเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยความเป็นห่วงมาทิลดาได้อยู่รอขอให้ครูได้ดูสิ่งประหลาดที่เกิดขึ้นกับตัวของเธอก่อนจะเพ่งสมาธิใช้พลังจิตยกแก้วน้ำให้ลอยขึ้นต่อหน้าครูที่ก็รู้สึกประหลาดใจไม่ต่างกันจากนั้นครูฮันนี่ก็ได้แอบพามาทิลดามาพูดคุยที่กระท่อมของเธอท่ามกลางความสงสัยของเด็กสาวที่ได้ตั้งคำถามว่ามันจะเป็นไปได้ไหมว่าสมองของเธอจะใหญ่เกินหัวจนทำให้มีพลังงานบางอย่างทะลุออกมาจากตาของตัวเองทำให้เกิดเรื่องที่น่าเหลือเชื่อนี้ขึ้นครูที่ไม่สามารถตอบคำถามเรื่องนี้ได้จึงได้คิดว่ามันอาจจะเป็นเช่นนั้นทั้งสองเริ่มเปลี่ยนเรื่องพูดคุยเกี่ยวกับที่มาที่ไปของครูฮันนี่เธอได้กระท่อมหลังนี้มาจากชาวนาที่พอจะแบ่งที่พักพิงให้ได้จากการที่ครูฮันนี่ไม่อยากอยู่กับป้าใจร้ายของตัวเองหลังจากที่พ่อได้เสียไปอย่างน่าสงสัยและเรื่องราวเพียงสั้นๆนี้ก็ทำให้มาทิลดาได้พูดคั่นถึงเรื่องนิทานในจินตนาการของตัวเองซึ่งมันก็ได้กลายเป็นเรื่องบังเอิญที่ชวนประหลาดใจอีกครั้งเพราะทุกอย่างที่มาทิลดาได้เล่าออกมา ล้วนแล้วแต่เป็นชีวิตจริงของครูฮันนี่ทั้งหมดโดยที่ป้าใจร้ายคนนั้นก็คือครูใหญ่ท่านบูนั่นเองแถมครูฮันนี่ก็ยังแอบสงสัยว่าบางทีสาเหตุการตายของพ่อก็อาจจะเกิดจากฝีมือป้าเพื่อหวังเงินประกันอีกด้วยและหลังจากที่ได้พูดคุยกันมาทิลดาที่คับแค้นใจก็ไม่รอช้าแวะไปยังลานของตู้ขังยืนภายในป่าข้างโรงเรียนพร้อมใช้พลังจิตอันแรงกล้าของตัวเองทำลายสถานที่แห่งนี้อย่างย่อยยับไม่เหลือชิ้นดีก่อนที่จะได้กลับมาที่บ้านและพบว่าในตอนนี้พ่อกับแม่กำลังพากันเก็บของเตรียมที่จะหนีออกจากประเทศภายในวันพรุ่งนี้ด้วยสาเหตุว่าลูกค้าที่พ่อได้ย้อมแมวหลอกขายรถมือสองให้กับพวกเขาดันเป็นพวกมาเฟียแถมเงินที่ได้มาก็ใช้ไปเกือบหมดแล้วอีกด้วยมาทิลดาจึงได้ถูกขีดเส้นตายให้พรุ่งนี้เธอได้ไปโรงเรียนเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากที่ตัวเองจะไม่ได้อยู่ช่วยเพื่อนทุกคนในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดของโรงเรียนไปอย่างน่าเสียดายและเมื่อถึงช่วงของวันถัดมาเด็กสาวก็ได้พบว่าครูใหญ่ได้ทำลายสนามเด็กเล่นของพวกเขาไปจนหมดสิ้นจากการที่มีใครบางคนบุกเข้ามาทำลายตู้ขังลืมของเธอเมื่อวันก่อนมันเป็นเหตุที่ทำให้ครูใหญ่จำเป็นจะต้องเรียกทดสอบสะกดคำกับเด็กในชั้นเรียนของครูฮันนี่กันอย่างกระทันหันภายใต้เงื่อนไขว่าถ้าหากใครสะกดผิดแม้แต่คำเดียวเธอก็จะทำการลงโทษเด็กคนนั้นอย่างสาสมเพื่อเป็นการระบายความโกรธเคืองที่ปะทุอยู่ภายในใจไม่จบสิ้นแต่แล้วด้วยความกดดันทั้งหลายทั้งปวงก็ทำให้เด็กๆเริ่มลุกขึ้นมาต่อต้านอย่างที่มันไม่เคยเป็นมาก่อนมาทิลดาจึงได้ใช้โอกาสนี้เพ่งพลังจิตเขียนชอล์กบนกระดานแซงหลอกว่าเป็นผีน้องชายบุญธรรมพ่อของครูฮันนี่ผู้ล่วงลับได้มาทวงเอาชีวิตของเขาคืนจากครูใหญ่แต่มันก็ทำให้ครูท่านบูดันคิดไปว่ามีใครบางคนกำลังเล่นมายากลแกล้งเธออยู่เป็นแน่ก่อนที่ครูสุดเหี้ยมจะเข้าไปทำลายกระดานนั้นทิ้งพร้อมเปิดตัวตู้ขังยืนนับสิบตู้ที่เธอได้ทำเตรียมเอาไว้สำหรับลงโทษเด็กๆแทนของเก่าที่เพิ่งพังไปในเวอร์ชันอัปเกรดที่โหดกว่าเดิมความบ้าคลั่งที่เริ่มเข้ามาบดบังทุกอย่างส่งผลให้ครูฮันนี่ที่ทนดูต่อไปไม่ไหวได้เข้ามาร่วมต่อต้านด้วยอีกคนมาทิลดาใช้ทุกวิธีทางเพ่งพลังจิตสร้างภาพลวงตาจากโซ่ที่อยู่บริเวณนั้นสร้างเป็นรูปของนักหลบหนีเข้ามาต่อสู้กับครูใหญ่จอมเผด็จการแต่ก็ดูเหมือนจะสู้แรงไม่ไหวจนสุดท้ายเด็กสาวก็ได้คิดไอเดียหันมาจัดการใช้พลังจิตเปียผมแกะให้กับครูใหญ่ก่อนจะเหวี่ยงทะลุออกหน้าต่างโรงเรียนไปด้วยความสะใจและมันก็ทำให้ครูใหญ่ท่านบูรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากเพราะในตอนนี้เธอเชื่อแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดอาจมาจากผีน้องชายที่กำลังกลับมาทวงชีวิตของเธอเข้าแล้วจริงๆจังหวะเดียวกันครูฮันนี่ก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปขับไล่ให้ป้าบุญธรรมออกไปจากโรงเรียนของเธอและเมื่อทุกอย่างได้จบลงนักเรียนทุกคนก็ต่างมาร่วมแสดงความยินดีร้องเล่นเต้นรำกันอย่างมีความสุขราวกับได้รับอิสรภาพเป็นครั้งแรกแต่แล้วไม่นานพ่อแม่ของมาทิลดาก็ได้โผล่เข้ามารับตัวของลูกสาวพวกเขาบังคับให้เธอขึ้นรถไปด้วยความเร่งรีบท่ามกลางสายตาชวนเสียดายของเหล่าเพื่อนทุกคนที่ต่างก็ไม่สามารถเข้าไปห้ามกับสิ่งนี้ได้ครูฮันนี่ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ลองเอ่ยปากขอให้มาทิลดาได้มาอยู่ด้วยกันพร้อมรับปากว่าจะเป็นผู้ปกครองดูแลรับผิดชอบเด็กสาวคนนี้แทนให้ ซึ่งมันก็เป็นคำพูดที่ทำให้พ่อรู้สึกลังเลใจอยู่เล็กน้อย แต่มันก็เป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้พวกเขาได้หมดภาระกับความไม่พร้อมของตัวเองจริงๆเสียที ก่อนที่ทั้งสองจะยินยอมทำตามคำขอนี้ไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ จากนั้นมาทิลดาก็ใช้พลังจิตถอดหมวกที่ติดกาวบนหัวของพ่อออกให้แทนคำขอบคุณ และไม่นานพวกเขาก็จากไปอย่างที่ไม่หวนกลับมาอีกเลยหลังจากเรื่องราวในวันนั้น เด็กสาวได้ย้ายมาอยู่บ้านพ่อของครูฮันนี่ ที่ใหญ่โตราวกับคฤหาสน์รวมสร้างจินตนาการเปลี่ยนแปลงโรงเรียนให้เป็นดั่งสวนสนุกขนาดย่อม เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและสร้างสรรค์ ภายใต้การสอนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาเคารพซึ่งกันและกัน และแล้วโรงเรียนคลันเชมฮอก็ได้กลายเป็นโรงเรียนที่น่าอยู่ที่สุดในโลกไปโดยปริยาย และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ